คนอยู่นี่
โอ้
ลูกพี่อยู่นี่
ใครออกแม็คโครใหม่นั่นน่ะ
มองไปเห็นว่ะ
แม่ลูกพี่อยู่นี่
แมคโครใหม่ใช้ไรกว่าเดิม โอ้ย
โอ้ไม่
มาแบบน้ำฝนโปรยปลาย
เออ
แหลมแหลมเลย โอ้โหใหม่เจี๊ยบ
ใครออกอ่ะ
สดสดร้อนร้อน
เออ
มือสองหรือมือหนึ่งมือหนึ่งนะเนาะ
ฮะ
มือสองหรือมือหนึ่ง
เออมันน่าจะ โอ้นั่นเจ้าของเขาตัวนั้นขับน่ะ
ใคร
ตะเหมาอ่ะ
ตะเหมา อ่ะ เอาไปถ่ายเองมาอ่ะ เหลือข้าวไหม ทำไมไม่มีผักชีให้เลยวะ
พ่อลูกพี่อยู่นี่ครับ ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ครับ
ลูกพี่อยู่นี่
ครับ
มาหาลูกพี่หน่อยสิ
โอ้ ฝนตกโปรยๆนะครับนี่ แมคโครก็มาตอนฝนตกด้วยโอ้ โอ้ โอ้ไม่แกะกล่องนะนี่ โอ้ SK 200โอ้ ยังสวยเลยครับ โอ้ โอ้ ไม่มีแมคโครน่าจะไม่มีแมคโครตักทราย แหลมนู้นนะ เลยเอามา เลยไปซื้อมา ไม่รู้ว่าซื้อสดหรือว่าดาว แต่สำหรับผมว่าเขาน่าจะซื้อสดอยู่เนี่ย คนมีตังค์เนาะ โอ้ โอ้ นี่ ประเดิม โอ้ เดินไปดู ลุง ไปขโมยแมคโครใครมาเนี่ย
อ้าว ต้องส่งด่วนทันใจ
ฮะ เออ
เออ
เออซื้อ
รถยังไม่มาเลยโอนแล้ว
โอนแล้ว
โอนไว
<laughs> นี่คิดว่าไปขโมยรถใครมา
ไม่มีขโมยสั่งได้
ไม่มี สั่งได้ดังใจไหม
ถ้าสั่งรถใหม่รถศูนย์นะยังไม่ได้ต้องจองก่อนนะ
เออ เออ
เออ โอ้
อันนี้ซื้อสดใช่ไหม
รถที่
เออดูทรงแล้วซื้อสดแน่นอนคนมีตังค์อ่ะ
ใช่โอ้โห
อืม
ธนาคารเอียงข้างนะต้องย้ายธนาคารนะ
เออ
น่าซื้อยาต้อง
<laughs> อุ้ยไม่ใช่แล้วใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ฮะใช่ใช่ใช่นี่
เออ
ไปทำรถนะพนมเขาบอก นะยังไม่มีตังค์ค่อยๆทำก็ได้ไอ้ลูกน้องบอกมึงยังไม่รู้จักของจริงซะแล้ว
<laughs>
อ้าวเขาจะได้ไม่คิดแพงไง
เออใช่อยู่ใช่อยู่ เราต้องแต่งตัวแบบ
คนไม่มีนะอวดมีถ้าคนมีเขาไม่อวดหรอก
ใช่ ใช่เขาจะแต่งตัวโอ้ยดูดีมากเลยนะ
ใช่ แต่แค่ไม่มีตังค์หรอก
ใช่ใช่เหมือนผมเนี่ยแต่งตัวเนี่ยไอ้ดูดีเนี่ยไม่มีตังค์หรอก <laughs> มีพอแต่พอกิน
อ้าวแล้วพรุ่งนี้รถไปไรอ่ะ
แหนบหักแล้วนะ
แม่พลาดอีกแล้ว
ใช่
แล้วจะวิ่งได้ไหมนะ
ไม่ได้
มันจะพอไหมนะ
น่าจะได้หยุดยาวอ่ะ
เออแล้วแต่เอกทำไงวะนะ
ไม่รู้ปวดกระบาลอยู่
ต้องทีเนี้ยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวได้รวมอีก
รวมอ่ะดีแล้ว
เขาจะให้ล้างสองบ่อสิเขาจะเพิ่มลูกค้าเขาจะเอาทรายแห้งไงทรายมันไม่แห้งลูกค้าเขาตี
เนี่ย อืม
เออมันเป็นอย่างนั้น
ไอ้ใจผมก็ไม่อยากให้มันเสียหรอกมันเออ
ก็ใช่กับใครก็ไม่อยากให้ดูคันนู้นอ่ะอันนั้นคดอันนึงแล้วยางระเบิดไม่ใหม่แล้ว
อืม มันต้องยังไง
มันต้องให้ถึงมือนี่ถ้า
เออ
รถจะแรงไม่แรงต้องให้ถึง
เออ
ต้องให้ถึง
ไม่เอาโอ้ยนะ
ไม่ ไม่ปิดประตูได้ไหม
ได้
ได้นี่
ช้า
นี่
อ๋อจะถ่ายคลิป
ใช่
โอ้ยน้ำมัน
เต็มถัง
ตก
น้ำมันโอ้ย
มันตก
มาด้วยกับน้ำฝน นี่ ต้องปรมาจารย์ลองซะก่อน
ก่อนได้
รถดีไม่ดี
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย ไอเราก็ชอบถีบซะด้วยนะ
ไอเราก็
<laughs> นี่ไหวเปล่าไหวเปล่า นี่ โอ้ เสียงนี่เงียบกริบ อย่าไปรื้อบ้านเขานะ <laughs> เออ นี่ โอ้หมุนอย่างไวเลยฮะ นี่ เอวดีซะด้วยแจ๋ว เอออย่างไวเลย เออ โอ้ถ้าผมนั่งนี่หมุนแบบเนี้ยเวียนหัวพอดีอ่ะ อันนี้จะน่าจะเป็นโหมดไฮ นี่ ไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อน เอ้ยเย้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  ไม่เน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 ่โอ้ โอ้น้ำตกใส่แล้ว เป็นไง
เอวดีอยู่
โอ้เอวดีไว
เอวสวิงไม่เป็นไรเลยไวจวดเลย
เนี่ย อันนี้หมวดเฮดเหรอ
S
เฮด
ยังไม่ H ถ้า H เร็วดีอีก
เฮด อันนี้เป็นโหมดกระต่ายใช่ไหม
ธรรมดากลางกลางกลาง
ธรรมดา กลาง
กลางถ้า E มันจะช้าสุด
อ๋อ
S จะกลาง H จะเร็วสุด
เออ
ตัวนู้นใช้
เฮ
S เลย
ดเลย
ใช้ S ไม่ไปช้า
แจ๋ว ไวดี ถ้าเอาไปตักทรายอ่ะดีเลย
ไม่หลวมด้วยรถไม่หลวมด้วยนะ
ใช่ไม่หลวมไม่หลวม
รถสวิงอะถ้ามันหลวมนะมันจะก็หมดอ่ะนี่มันหลวมแค่บุกี่นิดเดียว
ใช่ ใช่ใช่รวมปุกกี้นิดเดียว
เออ รถไม่หลวมเลยนะ
อืมกลิ่นใหม่ๆเลยนะ
ราคานี่มา
อืม ไอ้หลงบายบายแล้วไอ้หลงอะ
ทำไม
แหนบหัก
ลงไหน
หลงเนี่ยหลงเขียวอะ
เหรอ
ใช่
แนวไผ่แล้ว
แหนบหักอีกแล้ว
ใส่เท่าไหร่
ตัวล่างสุดเลย
เหรอใส่เท่าไหร่
45เอง
เหรอ
ครับ
รถมันเก่ามั้งอย่างว่า
ครับ
ว่าไง
ไฟ ก็เกือบไหม้ทั้งคันอะ
เอออ้าวทำไม
มันช็อตไอ้ไฟหัวหลังคาน่ะ
เหรอ
เวลาเราปิดประตูอะ
อ๋อ
นี่มันหนีบมั้ง
มันหนีบเจ้
เออ ผมก็ไม่รู้นะ ใครจะไปรู้นะ
อันตราย
ใช่ ผมก็
ไฟ 24ไหม้เลยนะไหม้ทั้งคันเลยนะ
ใช่ไฟไหม้ไปถึงข้างหลังเลยอะ ไหม้จากดีเลย์มันอะ เขาน่าจะเอาตักทรายตรงนี้มั้ง
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อกอง
อ่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ